เพิ่นนี่
ลองอันนี้ใหม่บ่ที่ได้จักมือนี่ที่
เอาได้จักมือกระยานนะ
ที่บ่
อืมเดี๋ยว
ซื้อมาใบอะ
อุ้ยงูบ่โอ้
โอ้ยด่าลายไปเลยดิ
อ่านนึกว่างูไหมพี่น้อง
อืมงูใหญ่
มันหยังสัน
งูใหญ่
งู
อันนี้เขาเอิ้นว่าคอยบ่ะ
เด็ดจ่ายเลยนี่นี่แถว
อืมเพิ่นให้สะเหล่าลูกสะเหล่า
ลงบ่บัดนี้
ไว้ลงตัว
ก็เหย้าเอาลงเลยล่ะบ่ได้ก็เด็ดหัวมันก็ปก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 เลยล่ะ
แล้วยายอีกได้เท่าเด้อ
ก้อยบะ
โอ้ยเอามันคอร์ดเพิ่นมันมกมัน
ลอง
มก
ลองเบิ่งซื่อๆเนี่ยลอง
แค่ก้อยน้อยๆจะได้กินเหล้าอีกแหละ
ลองอันนี้ ลองอีหยังก็
ลองมองไหม
แค่มกเอามาใส่อยุยังบ่ได้กินเหล้ากิน
ลองมองใหม่เนาะ
กินคือกัน
แล้วเข้ามาจ้ำรถ
น้อยๆหนึงก็แพงแต่ 400พุ่น
อันนี้บัดแค่ก้อยปลามามาแล้ว
เอ อ
มองอีหยัง
แม่เราขาวมาแล้วแม่พัดว่า
มาแพงแท้
มองปลาซิวเลย
นั่นล่ะคือแพงแท้
ยังกินเตี้ยวก้อยนี่พัดว่า
คนจะซื้อหลายทีเด้อล่ะ
เอาเข้าไปใส่
บัดนี้กินแล้วมันบ่จบได้บาท
มื้อนี้เห็นเขาเจ้าเข้าไปซื้อกันเต็ม
เย็นๆจะแก้วบ่เท่า
จ้า
เรื่อยๆได้บาทนี่
อะไร คนจับบ่
เย็นเย็นๆจากแก้วจ้า
ว่าจุดเจียว่าลิหรือว่าอีหลี
เอาเย็นเย็นๆจากแก้วยังวะ
เอาอีหลีบ่
รู้แล้วจีเย็นๆเจ็บเจียวเจ็บเจียวอย่างเย็นๆเจ็บเจียว
เอาน้ำเย็นเย็นๆจากแก้ว โอ้ย
น้ำเย็นๆให้ไผ
ก็ให้ผัวพอละวะ
ยังบ่ได้บอก
เอาเขาเสิร์ฟน้ำให้ผัวก็บ่ได้เลยแต่นี้
เอา
โอ้ยแล้วแต่
ก็คือจะมาหึงมาห่วงกูยามนี้
ห่วงยังเดี๋ยวนี้บ่ได้เว้ายังหน่อยเพราะว่า
เอาเท่าน้ำ
ใช่อันจับอันนี้ระเบิดบุร
มา
เครื่องว่าติ
เครื่องตัว
เออ
เดี๋ยวเสร็จ
สิลูก
ไม่ไงแล้ว
หมด
ดีๆ
ข้าว
สิลูกเฮ็
ข้าว
กระยามันกระยามันเถอะแก้วเขา
ดดีๆก็บ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
อืมล้างเอาเรื่อง
โอ้
แล้วกิ้
ข้าวด้วย
ยเนาะอย่าจับลูกมันคาวได้อืม
มตายายตาแล้วบ่นี่
ซิมกันจังไดให้ได้ยินฮอตพี่
บ่ได้ยินได้เมื่อกี้นี่จักว่าหยังอืม
เฮียไปดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ใส่จอกมาให้
ใส่
น้ำแข็ง
แสดงว่าน้ำบริขุ่นได้นี่เนาะ
บ่น้ำใสน้ำท่าตาสวนก้อยได้ยังว่า
ปลา
บ่ลูก
ท่าตาสวน
ปลาตกบ่ลูกบ่เออบ่เป็นหยังดอกลูกเดี๋ยวค่อยเก็บเอา
ท่าตาสวนประตูเอ้ย บ่แล้วใส่
บ่แล้ว
ใส่มองเลย
ใส่หม้อปลาซิว
ลงละ
อย่าลงมามันคาวนะอย่าลงมา
กินไหมเนี่ยเป็นผีดิบนี่
โอ้ยกินเลย เออตกกระยามันลูกเดี๋ยวแม่ก็เก็บ
จกก็เลยสิเก็บบ่
มันข้าวบอกอ้ายมันข้าวใหญ่มากบ่เห็นระวังเด้อ
ใหญ่มาละเอียดเด้อ
กินแล้วว่าอันแกงแกเครียดนะฮะ
เครียดหยังพอ
บู
เด็ดหัว
ตาเพิ่น
ขายแล้ว
เด็ดหัวมัน แล้วก็สะเหล่าเด็ดเด็ดเด็ดหัวเด็ดหัวแล้วก็สะเหล่าลง
เอาไปใส่
ขาย
ควร
มาเลยไหม
ยายตาคือบ่กินจ้ะยายตาบ่
คือเดียวก็เขาเห็ดนะ
มาได้ไหม
กินบ่คือขายซื่อๆ
มาเฮ็ดให้น้องเบิ่งแน่
ยายตาเจ้ามาขายบ่เดี๋ยวนี้
แม่นหยังเด้อนี่
เครียดนะ
คอยไม่ได้ไปการเลยค่ะทุ่มเลย
แห้ง
เขาเห็ดตา
นิ่งน่องนิ่ง
คันบ่แห้งมัน
ตานอง
น่องเอาไปนะ
เขย่าได้อยู่นี่
ขายจักร้อยจักพัน
ห้าสิบบาท
คือบักอันนี้ชื่อหยังบัก
โอ้ หาเมื่อยแท้